วิ่งอยู่ หน้าหน้าหน้าบุหลง ใครดีเหรอใครหานดอหานดอ
จากกรณีที่มูลนิธิ วอชด็อก ไทยแลนด์ โพสต์คลิปพฤติกรรมของผู้ใหญ่บ้านรายหนึ่งในอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมผู้กระทำทารุณกรรมสัตว์ โดยการเอาตะกรุดคล้องคอไก่ เพื่อใช้เป็นเป้าซ้อมยิงลองของขลัง ซึ่งโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก ล่าสุดพบว่าผู้ใหญ่บ้านที่ถูกระบุคือนายกัมปนาทมณีศักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านทุ่งยาว ตำบลสันทรายหลวง โดยออกมายอมรับว่าอยู่ในคลิปจริง แต่ไม่ใช่คนยิง และคลิปดังกล่าวถ่ายในประเทศเมียนมาเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้ว โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ตนเองได้เดินทางไปพร้อมกับกลุ่มเพื่อน และเจ้าของบ้านที่เป็นคนที่รู้จักทางฝั่งโน้น จะฆ่าไก่เพื่อปรุงเป็นอาหารเลี้ยง และจะทำการลองของขลังด้วย ซึ่งตัวเองเลี่ยงไม่ได้ตามมารยาท และไม่มีเจตนาทารุณสัตว์แต่อย่างใด ทั้งนี้ได้ชี้แจงกับทางนายอำเภอสันทรายให้ทราบแล้วที่มีผู้นำคลิปมาเผยแพร่ พร้อมพยายามเชื่อมโยงเข้ากับกรณีของหม่อมถนัดแดก ซึ่งทำให้ตนเองได้รับความเสียหายอย่างมาก โดยเตรียมปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินตามกฎหมายต่อไป